โอ้ย อุ้ย มา มา มาต่อ อี พี สาม มา อะไรมีโมจิอะไรนะอ่า welcome welcome นะยินดีต้อนรับนะ เหมือนห้องเดิมเลยว่ะ ชัดเลยน่าจะไม่หมด ไม่ใช่คนที่ดูเป็นที่ไหนข้างหน้าสงสัย ข้างหน้ามีสงสัยกับด้านขวาสงสัย ไว้ได้หรือเปล่า ที่คุณทำมา เอาหมวกได้ไหมไม่ได้นะนี่ก็ไม่ได้ที่ข้างบนไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้ทองคำเปลวไม่มีอะไรนะวดว่างจ้างโล่งโจ้งเฮ้ยนี่นี่ไงเราพยายามหยิบอะแล้วก็ตายเฮ้ยมันยากนะที่มันเสียงอะไรอะลากมาได้ไหม โอ้โห ยากอะมันต้องยกสองคนเลยเรามาคนเดียวอะอยากได้อะเอามา เฮ้ยโอ้โหลบไป เฮ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ่ะยากอะ ยกไม่ขึ้นอะเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาเลยว่ะ โอ้โหหน้าตาดีมากไม่กวาดทำความสะอาดอะ พ่อบ้านใจกล้าจอจานใจดีเฮ้ยอะไรเนี่ยอืมมีอะไรไหมเอาห้องเดิมนี่หว่าไม่มีอะไรเลย เฮ้ยรถเราเนี่ย เอาอันนี้มันทางเข้าเนี่ยหลอนแล้วนะหลอนแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน มันจะมี อ๋อว้า วีโว เฮ้ยมันอยู่ไหนอะไร ตัวอะไรวะ โอ้โหหน้าตาดีมากเฮ้ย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 อย่านะสูอย่าเด้ออย่าเด้อสู นี่อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้ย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 เจ็บโอ้ย อุ้ยเฮ้ย อะไรนี้ ขอบคุณที่ ติดตามและรับชมขอบจุ๊บจุ๊บ